สวัสดีค่ะ กินข้าวกับสาอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้อะไรกิน วันนี้สาได้แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ วันนี้สามาชวนกิน แล้วก็ มาถามด้วยแหละว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ มีความทุกข์กันไหมทำไมสาว <sighs> เหนื่อยจังเลยกับเรื่องลูกเต้า มีใครเป็นเหมือนสาไหมคะ ระบายมานะคะ รับฟังค่ะสาจะรับฟัง เรื่องลูกนี่ ปัญหาระดับคุณแม่เลยใช่ไหมคะสาเป็นค่ะ ดื้อมาก เอามาแบ่งกันนะคะ ใครที่มีความเครียดเนาะ เอามาเล่าให้สาฟังนะคะ เดี๋ยวสาจะฟังเอง ค่อนข้างจะเข้าใจเลยแหละค่ะ กินไปบ่นไปตามภาษาคุณแม่นะคะ บางทีปัญหานะคะ จริงๆเราเก็บไว้คนเดียวก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเล่ากันฟังบ้างเพื่อที่จะระบายออกเนาะ ส่วนใหญ่ ลูกๆวัยรุ่นเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเราอะเนาะ แต่เราก็หวังดี สุดท้ายแล้วเราก็ เหมือนกับแบบเราบอกเราเตือนแล้วเราก็ไม่ฟังเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมาหาคนคุยด้วยใช่ไหมคะ คุยด้วยกัน มาคุยด้วยกันนะคะ เอาปัญหามาแชร์กันค่ะ เราจะได้มีเพื่อนช่วยเราคิด จริงๆบางคนนะคะ ข้างในเหมือนจะสุข ข้างนอกเหมือนจะสดใส มีความสุข แต่จริงๆบางคนเขามีความทุกข์เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะ ระบายให้ใครฟัง สาแนะนำไหมคะว่า ถ้าไม่กล้าที่จะเล่าให้คนใกล้ตัวฟัง ลองเล่าให้เพื่อนๆเราฟังดูไหมคะ บางทีการที่เราเล่าให้คนไม่รู้จักฟังเนี่ย มันเป็นการที่เราไว้ใจค่ะ เพื่อที่แบบ เขาจะไม่ได้เขาไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ แต่ว่าคนนั้นก็ไม่ได้รู้จักเขาใช่ไหมคะ บางคนก็จะกลัวประมาณว่า ถ้าเล่าคนฟังนี้คนนี้ฟังแล้ว เขาจะไม่เก็บเป็นความลับ สาแนะนำไหมคะ ให้เล่า ให้คนที่เราไม่รู้จักฟัง แต่เขารับฟังเราอะค่ะ ก็คือเราจะได้มีความ ไม่กังวลใจว่า เขาจะไปเล่าต่อไหม อันนี้ในความคิดของสานะคะ หรือใครมี ความคิดใหม่ๆ เอามาแชร์กันค่ะ เพราะว่า ต่างคนก็ต่างอยากได้กำลังใจ แต่ บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะเล่า ขอโทษค่ะ บางครั้งเราไม่สามารถที่จะเล่า ตรงนั้นให้คนใกล้ชิดเราฟังได้อย่างเงี้ยค่ะ ลองดูไหมคะ ก็เม้นมาบอกกัน มาให้กำลังใจกันในนี้ก็ได้นะคะ สาจะรับฟังค่ะ สาจะฟัง แล้วสาก็จะกอดทุกคน แล้วก็สาก็ขอให้ทุกคนกอดสาด้วย เพราะว่า บางครั้งปัญหาเนี่ย มันไม่มีทางไปไหนเลยค่ะ เรารอแค่ว่า เราใช้คำว่าเวรกรรมเนาะ แต่เมื่อไหร่ล่ะคะ เมื่อไหร่เราไม่รู้ได้เลยว่าเวรกรรมเราเมื่อไหร่จะหมด แต่ เราสามารถรู้ได้ว่า ใครกอดเรา ใครที่กำลังเขียนให้กำลังใจเราตอนนี้ มันมีความสุขนะคะ สาว่าเนาะ แต่เอาจริงๆนะคะ บางทีอะ เรื่องบางเรื่องอะ เราไม่สามารถเล่าให้คน ใกล้ชิดฟังได้ เราก็มีเหตุผลนะเนาะ เขาก็มีเหตุผล เรารู้แหละว่าทำไมเราถึงเล่าไม่ได้ จริงๆสาว่ามันน่าจะมีคนที่แบบ เป็นทุกข์แต่ว่าไม่กล้าเล่า มากมายเลยค่ะ เอามาเล่าตรงนี้ไหมคะ เอามาแชร์กันในนี้ เราจะได้เป็นเพื่อนกัน เราจะได้ เป็นคนรู้จัก เอ้ย เป็นคนที่ไม่เคยรู้จัก แต่เราได้อ้อมกอดจากเขา เขาได้อ้อมกอดจากเรา สาว่ามันดีค่ะ มันเยี่ยม ตอนนี้ ขอโทษค่ะ ตอนนี้ที่ Brisbane นะคะ อีก 15 นาทีจะบ่าย 2 โมงค่ะ นี่ก็เป็น นี่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ ทุกๆวันแฟนสาจะไปทำงาน ตามเวลาของ australia นะคะ ก็จะไปทำงานตอนเที่ยงครึ่งค่ะ แกเข้างานบ่ายเนาะ แกเข้างานบ่าย ก็จะกลับมาอีกทีนึงนู่น ถึงบ้านก็ 4 ทุ่มครึ่งเลย ตอนนั้นสาก็จะเตรียมทำกับข้าวเย็นให้แกแล้วค่ะ ก็ชีวิตก็จะอยู่ประมาณนี้ วันนี้ได้อะไรกินกันคะ <laughs> มาหาเพื่อนกินข้าวกันเนาะ <laughs> แต่ก็มาหาเพื่อนกินข้าวค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ มีเพื่อนกินข้าวไหม แต่กินข้าวคนเดียวทุกวันเลย กินคนละอย่างก็เลยกินคนละทีอะค่ะ <laughs> มันแซ่บ กราบขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับการรับชมรับฟังการสนับสนุนสาตัวเล็กๆ <laughs> มองสาเป็นตัวเล็กๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวสาจะพากินพาสาไม่ใช่พากินสาไม่ใช่สายกินที่ออกข้างนอกไปกินร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งสาก็ไม่ได้ชอบตรงนั้นเนาะแต่ว่า ถ้าไปดื่มอะไรเงี้ยไปค่ะ ไปทุกผับค่ะชอบ แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยสาไม่สันทัดจริง ๆ ค่ะ เอาตรงๆสาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะไปนั่งร้านอาหารนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไปร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยสาทำกับข้าวไทยกินทุกวันแล้วมันสาก็ไม่ได้ชอบไปนั่งตรงนั้นตรงนี้ แต่ก็นานๆมีไปบ้างค่ะ เพื่อนๆล่ะคะชอบไปกินข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่คนเดียวแบบนี้เหมือนจะชินแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบนี้เป็นทางเลือกที่ดี ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ